อะไรอีกแล้วล่ะจะพาไปไหนอีกเนี่ย
เออน่าบีเชื่อใจเขาเหอะอยากลองไปล่าท้าผีที่นู่นดูว่ะมันมีเรื่องลี้ลับอยู่ด้วยนะอยากฟังไหมทำไมรถเธอมันพังง่ายขนาดนี้อ่ะกี่บาทเนี่ย
มันไม่ได้พังง่ายเธอขับไม่เป็นเองอ่ะ
เอ้าบีเป็นไรอ่ะเธอเห็นปะ
เออคืออะไรอ่ะเธอ เอ้ยบีวันนี้วันพ่อนี่หว่า มันหยุดอ่ะเราจะไปไหนกันดีเบื่ออยู่บ้านอ่ะ
ก็นั่นนะสิบีเนี่ยเขากำลังหาที่เที่ยวอยู่แต่ว่าเขาว่าก็เบื่อไปเที่ยวแล้วเขาว่าเราสองคนน่ะไปหาทำอะไรที่มันสนุกสนุกดีกว่าไหม
อะไรอีกแล้วล่ะจะพาไปไหนอีกเนี่ย
เออน่าบีเชื่อใจเขาเหอะรอบเนี้ยสนุกแน่นอนคืองี้นะเขาเนี่ยก็ search หาข้อมูลเนี่ยมาสักพักแล้วแหละนี่มีคนบอกว่าเมืองของเราเนี่ยมันมีสะพานแดงอยู่ด้วยนะมีรู้หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยจริงเหรอสะพานแดงมันคือที่ไหนอะเธอเขาไม่เคยรู้เรื่องเลย
นี่ไงเธอเดี๋ยวเขาว่าจะพาบีไปดูนะแต่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีเรื่องลี้ลับอยู่ด้วยนะอยากฟังไหม
ไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยเขาอยากฟังอ่ะ
คืองี้นะ เมื่อประมาณหลายปีก่อนเนี่ยมีกลุ่มนักเรียนเนี่ยไปเที่ยวเล่นกันที่สะพานแต่ว่าที่เนี้ยดันเกิดอุบัติเหตุนักเรียนพวกนั้นน่ะก็เลยตุยอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็มีข่าวลือว่าบางคนเนี่ยนะก็เห็นวิญญาณเด็กผู้หญิงสองคนน่ะที่อยู่ตรงสะพานน่ะเธอน่าสนใจอยู่นะเขาว่าอยากลองไปล่าท้าผีที่นู่นดูว่ะไปเปล่า
ไปดิเธอเขาอยากไปล่าท้าผีเหมือนกันแต่มันจะน่ากลัวหรือเปล่า
ก็คงน่ากลัวแหละเธอแต่ว่าน่าสนุกดีนะเราอะไม่ได้เป็นล่าท้าผีอะนานแล้วนะ
งั้นเราก็ไปกันเลยวันเนี้ย
แล้วเราจะไปกันกี่โมงดีล่ะบี
เที่ยงคืนก็ได้
งั้นก็ดีเลยเดี๋ยวพอเที่ยงคืนนะเราสองคนเนี่ยออกเลยนะเข้าใจไหมเพราะว่าเขาอะก็ไม่อยากกลับดึกมากเท่าไหร่อะ
ได้เลยงั้นเที่ยงคืนเราก็ออกเลยแล้วเราจะไปกันยังไงอ่ะ
เออสะพานแดงเนี่ยก็อยู่ค่อนข้างนอกเมืองแล้วนะบีเขาว่านะเราอ่ะต้องขับรถไปเดี๋ยวเขาขับเองเพราะว่าเขาอ่ะเพิ่ง search หาทางไป
อ๋องั้นโอเคเลยงั้นเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า
ได้เลย บีแต่เขาว่านะเราอ่ะออกกันเลยก็ดีนะเพราะว่าเราอ่ะก็คงน่าจะใช้เวลาในการเดินทางอ่ะพอสมควรเลยนะประมาณ2-3 ชั่วโมงได้อ่ะแล้วตอนเนี้ยก็เกือบเกือบจะ1 ทุ่มแล้วด้วย
ได้งั้นก็ตามที่บีคิดเลยเขาว่าออกเลยก็ดีกว่าเพราะมันก็เดินทางนานเหมือนกันอะ
จริง ปะเอ้าแล้วมาพักกระเฉาก๊วยล่ะให้น้องอยู่ที่บ้านดีไหมหรือว่าเอาน้องไปด้วยดีอ่ะ
เออเธอคิดว่าไงแต่เขาว่าอยากพาไปอยู่นะแต่มันก็นานอ่ะ
เขาว่านะให้ลูกๆเนี่ยอยู่ที่บ้านดีกว่าเราสองคนน่ะจะได้วิ่งหนีผีสะดวกด้วยแหละว่าไหม
เออก็จริงงั้นเอาตามนั้นแหละเธอให้ลูกอยู่บ้านก็ได้
ป้า เดี๋ยวเอารถเธอไปนะรถเขาว่าน้ำมันหมดไปแล้วบีไปกันเถอะพวกเรา นี่พวกหนูอยู่บ้านนะจ๊ะเดี๋ยวม้ากับป๊าเนี่ยจะรีบกลับมาหาพวกหนูนะพอดีว่าวันนี้ม้ากับป๊าเนี่ยมีภารกิจจะต้องทำด้วยกันนะไปบีปะ ตื่นเต้นน่ะ
ใช่ตื่นเต้นเธอเป็นคนขับใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเขาขับเองอุ๊ยรถเธออะโคตรเฟี้ยวเลยอะ
แรงด้วยนะขับดีๆนะ
ได้ดิไปครับหูอย่างแรงเลยอะ หูเธอ รถเธอนี่คือแบบว่า เหยียบนิดเดียวอะแทบพุ่งไปถึงนอกโลกเลยอะ
เวอร์แล้วเวอร์เวอร์เวอร์
เฮ้ยโอ๊ย
ดูดิขับเป็นปะเนี่ย
เป็น ที่เขาดูในแผนที่นะก็คือต้องขับไปทางนี้ เธอดูหลังรถดิ
โอ้โหมีใบขับขี่จริงปะเนี่ย
ตอนนี้คือรถหน้าบูแล้วค่ะ
ซ่อมให้ด้วยนะกลับมา
นี่เดี๋ยวเขาอะจะซื้อคันใหม่ให้บีเลยเป็นไงรวยปะ
ไม่เอาชอบคันนี้ซ่อมคันนี้
โอ้โหก็ได้ก็ได้ ก็คือต้องไปทางนี้ละมั้ง หรือเปล่าวะเธอ เขาก็ไม่แน่ใจอะนะเรื่องเส้นทางอะพอดีว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยนะ
เอาแล้วบอกว่าดูมาแล้วไง
เฮ้ยทางนี้แหละทางนี้แหละเขามั่นใจเลยว่าต้องเป็นทางนี้แน่นอน นี่เลยขับตามทางไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ถึงเองบีเธออะก็ต้องช่วยเขาดูทางด้วยนะ
โอเคเลยเนี่ยเขาก็ดูอยู่เนี่ยเธอลองหมุนรอบรถดูดิรถยับยัง
ตอนนี้เหมือนกับว่าจะบุบแค่ข้างหลังนะข้างหน้าคือปกติจ้ะ
ดูด้านข้างขวาก่อนดูล้อข้างหน้าดิ
อุ้ยตอนนี้เหมือนล้อจะพังเลยอะ <laughs> ทำไมรถเธอมันพังง่ายขนาดนี้อะกี่บาทเนี่ย
มันไม่ได้พังง่ายเธอขับไม่เป็นเองอ่ะ
เขาว่ารถเธออะสภาพเหมือน5 บาทเลยอะ
บูลลี่นะอันนี้
ไม่ได้บูลลี่เฮ้ยรถสายรถสายรถสาย รถสายเลยอ่ะ จะถึงชาติไหนก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ
2,000 years later.
หุยนี่เราก็ขับมาจนฟ้ามืดแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ยนี่ไงเธอทำไมมัน
เอ้ย
ใหญ่จังอะ
มันใหญ่มากแล้วมันก็เป็นทางยาวเลยแต่ว่า ข้างหน้าเธอเห็นไหม
รถเขาเป็นอะไรกันเขาจอดทำอะไรกันอะ
เขาไม่รู้ว่าข้างหน้ามันคืออะไรนะแต่ว่าที่เนี่ยกำลังเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
เออข้างหน้าเหมือนแบบว่าเขาชนกันบ้านหรือไฟไหม้หรือยังไง
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บีลงมาเหอะเร็วๆลงมาเดี๋ยวนี้เลยนี่เราก็คือเพิ่งมาถึงก็จะเจอเลยเหรอเธอ เรามาจับมือกันดีกว่านะบีเขาไม่อยากเดินคนเดียว
ได้เลยเขาก็กลัวแล้วเนี่ย
และตอนนี้นะคะพวกเราสองคนก็กำลังจะมาล่าท้าผีนะคะตามคำล่ำลือที่เกี่ยวกับสะพานแดงแห่งนี้ดูลักษณะแล้วเนี่ยก็คือเหมือนว่าไม่มีใครผ่านมานานหลายสิบปีแล้วนะเป็นไงเธอน่ากลัวปะ
โอ้ยน่ากลัวดิเธอพาเขามาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เห็นจะมีรถผ่านมาเลยสักคันหนึ่ง
ใช่ตั้งแต่เราขับมานี่นะไม่มีคันไหนขับมาเหมือนเราเลยอะมีแค่เรานี่แหละที่ผ่านมาตรงนี้อะเอ้าบีเป็นไรอะแหมแค่เนี้ยทำมาเป็นปอดแหกนะบีมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะหือ
อย่าอย่าอย่าพาเขาไปเลยอย่า
<laughs> เธอ <laughs> เธอทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหมบี
อย่ากลัวปล่อยเขา
ไม่ได้เรามาด้วยกันขนาดนี้แล้วบีก็ต้องไปดูกับเขาเข้าใจไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
และตอนนี้เราสองคนกำลังจะเดินเข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วทำไมถึงมีไฟไหม้ด้วยก็ไม่รู้นะแล้วไม่เห็นจะมีตำรวจหรือว่านักดับเพลิงเนี่ยมาดับไฟเลย เธอคิดว่าไง
นั่นดิมันก็ดูแปลกๆอยู่นะเพราะที่ขับมาเราก็ไม่เจอรถสักคันหนึ่งอะ
ใช่เฮ้ยเราสองคนน่ะยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเห็นชัดขึ้นมีรถชนนะคะอยู่ตรงนี้สองคันเฮ้ยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เธอลองไปดูดิมีคนเปล่า
ไม่น่าจะมีนะเธอเพราะว่ารถมันไหม้หมดแล้วว่าอุ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ยเธอเห็นปะ
เออคืออะไรอ่ะเธอ
เฮ้ย คือ เขาว่านะเด็กผู้หญิงสองคนนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่อยู่ในข่าวแน่ๆเลย
ข่าวอะไรเขาไม่รู้จักเลยเล่าให้ฟังหน่อย
เอ้าไอ้เฟิร์สก็เขาเล่าให้ฟังตั้งแต่ก่อนมาแล้วไงว่าตรงเนี้ยมันมีอุบัติเหตุอ่ะก็คือมีรถยนต์น่ะขับพุ่งชนนักเรียนสองคนน่ะดับคาที่เลย
เอ้ยเธอเล่าให้ฟังคือสองคนนี้เหรอที่โดนชนอ่ะ
เขาก็ไม่รู้ไงก็เขาเพิ่งเห็นเนี่ยไปเร็วไปดูใกล้ๆกัน เฮ้ยเขาว่านะต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะนี่เธอเอาจริงๆนะตอนเนี้ยเราสองคนน่ะเหมือนกำลังโดนผีหลอกอยู่เลย
โอ้ยน่ากลัวหนีเร็วกลับบ้าน
ไม่เอา เรามากันขนาดนี้แล้วอ่ะเขาจะมาเห็นให้ตาจ่าไปเลยเอ้ยเอ้ยบีบีอุ้ยเราเข้ามาใกล้มากโอ้โหเดี๋ยวนะ สองคนเนี้ยเป็นวิญญาณนักเรียนที่หายตัวไปจริงๆด้วยแต่ว่าเธอช่วยอวยพรวิญญาณสองคนนี้ให้ไปเกิดได้ไหมล่ะ
ได้ได้ไปสู่สุคตินะจ๊ะแล้วเจอกัน ที่บ้านตามมาด้วยล่ะ
วอตตลกตลกละเธอเอาดีๆเดี๋ยวนะเธอนี่พวกเธอสองคนคือฉันน่ะก็รู้ข่าวของพวกเธอมาแล้วนะฉันเข้าใจดีว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนแต่ว่าพวกเธอก็ต้องไปเกิดไวๆนะจะได้เกิดเป็นคนใหม่ยังไงล่ะแล้วก็การที่พวกเธอเนี่ยมาวนเวียนอยู่แถวนี้เนี่ยมันดูโดดเดี่ยวแล้วก็เหงาน่าดูเลยอะยังไงฉันกับแฟนน่ะก็ขออวยพรให้พวกเธอเนี่ยรีบไปสู่สุคตินะจ๊ะไปแล้วหนีเถอะเธอไม่ไหวไม่ไหวใครจะอยู่ก็อยู่เลยแต่เขาไม่อยู่แล้วเธอหูแปลว่าไอ้ข่าวที่เขาลือกันเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงสินะและนี่นะเราสองคนน่ะก็มาได้ตรงเวลาพอดีเลยก็คือเที่ยงคืน
เออนั่นสิตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อนะแต่พอมาเห็นจริงๆก็กลัวว่ะ
อันนี้คือกลัวจริงหรือกลัวปลอม
กลัวจริง
แล้วเพื่อนๆล่ะคะเคยมาล่าท้าผีที่สะพานแดงกันหรือยังถ้าเกิดว่ายังนะคะก็ลองมาดูกันได้นะคะเผื่อว่าจะเจอดีแบบพวกเราสองคนน่ะ
ๆใช่แล้วครับลองมาดูกันได้นะ น่ากลัวสุด
เป็นไรอะยังไงวันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็ได้พาเพื่อนๆนะคะมาพิสูจน์ที่สะพานแดงแล้วนะแล้วก็พวกเราเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะที่หายไป2 เดือนกว่าเลยอะพอดีว่าปอเนี่ยมีงานให้ทำหลายอย่างนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปช่องนี้เลยนะคะ
แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปพวกเราอีกก็อย่าลืมมากดไลค์ให้เยอะๆนะครับเม้นต์กันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะยังไงวันนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะวันนี้ปอแล้วก็เฟิร์สขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะ
บ๊ายบาย
บิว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 